อ้าวพี่ก็มาป้าตาลืมกุญแจรถอะลูก หนูรอป้าอยู่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวป้ามานะ
ช่วยคนตาบอดหน่อยครับเขาผมตกหาไม่เจอครับ
ช่วยหาค่ะตาบอดเหรอคะ
ครับ Oh no!
นี่ไงกระเป๋าตังค์คุณฉันเจอแล้ว
เฮ้ยขโมยตำรวจมา
ไหนตำรวจ
ไหนไหนไหนตำรวจมาเหรอไหนไหน
เปล่าครับผมแกล้งพูดหลอกโจรครับ
อ๋อขอบใจมากนะหนูแฟนลุงจอดรถรออยู่ใกล้ๆนี่เองไปส่งลุงหน่อยได้ไหม
ป้าบอกให้ผมรออยู่ที่นี่ครับ
แต่ลุงตาบอดสงสารลุงหน่อยนะ
ออกก็ได้ครับ เฮ้ยโทรศัพท์ใครตกอยู่ข้างฟุตบาทนะ
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
เอ้าลุงไม่ได้ตาบอด
เฮ้ยเด็กแสบ เอ้ยเฮ้ยรีบไปตามจับเด็กหน่อยสิวะ
ป้าครับมีผู้ร้ายวิ่งตามผมมา
พวกคุณจะทำอะไรหลานฉันน่ะ
มึงคิดว่าจะทำอะไรพวกกูได้
ลูกชายฉันเป็นตำรวจ
ไปคุยกับผมที่โรงพัก